สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 23 มกราคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 1,550 ถึง 1,570 จุดนะคะ ก็จะเห็นว่ายังขยับไปไหนไม่ค่อยได้ไกลเท่าไหร่ เรายังให้ระวังเรื่องของแรงขายทำกำไรระหว่างทางที่จะมีออกมาให้เห็นนะคะ มองในเรื่องของประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะคะ โดนัลด์ทรัมป์เข้าพิธี สาบานตนเข้ารับตำแหน่งไปเรียบร้อยนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ยังคง กล่าว speech ในเรื่องของ อเมริกันต้องมาก่อนนะคะ protectionism ก็ยังคงเป็นไป ตามที่ทุกคนคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ ยังไม่ได้สร้างเซอร์ไพรส์แต่ว่าในแง่ของการดำเนินการหลังจากนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะคะ ว่าดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ในเลเวลของความรุนแรงเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของ มาตรการการกีดกันทางด้านการค้านะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามองนะคะ เพราะว่าจะมีผลกระทบต่อ sentiment ในด้านการลงทุนที่ค่อนข้างชัดเจนในระยะสั้นนะคะ เรื่องของการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ทางจีนนะคะ เรื่องของมาตรการภาษีต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือ เรื่องของการยกเลิกตัว TPP นะคะแล้วก็จะมีอะไรต่อไปหลังจากนี้สำหรับตัว bilateral ที่จะคุยกับ ประเทศอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มองโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์แต่ทุกคนยังคงจับตามองถึงรายละเอียดของ action plan ที่จะ implement ในระยะต่อไปจากนี้นะคะ ประเด็นในเรื่องของ Fund Flow ต่างชาติเนี่ยถือว่าเป็น factor หลักทีเดียวนะคะในการผลักดัน Set Index ของเรามาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าภาพของ Fund Flow เนี่ยก็อาจจะบอกว่าในสัปดาห์ก่อนเนี่ยเริ่มเห็นความสั่นคลอนหรือว่าความไม่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาแรงๆให้เห็นเหมือนกันนะคะในระหว่างทางนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลับมาซื้อสุทธิอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็กลับไปถือสถานะทางด้านขายสุทธิในตลาดอนุพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่ากำลังขับเคลื่อน ในส่วนของ Fund Flow ของต่างชาติเนี่ยเริ่มจะไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็ ไม่ชัดเจนเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเรา expect ว่าจะเห็นความผันผวนของ Set Index ค่อนข้างมากขึ้นนะคะ ในระยะหลังต่อจากนี้ไปนะคะ ในขณะที่ยังไม่ได้มีปัจจัยที่โดดเด่นโดยเฉพาะยิ่งในทางบวกนะคะ เข้ามากระตุ้นการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นน่าระวังสำหรับความผันผวนในระหว่างทางนะคะ จากแรงขายทำกำไรนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ Set Index เนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ปัจจัยในระยะสั้นจากภายในของเรานะคะ ก็คือคงเป็นฤดูประกาศผลประกอบการนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นงบปีนะคะ การเก็งกำไรเข้ามาในระหว่างนี้อาจจะมีบ้างนะคะ แล้วก็จะหนาตาขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งก็ยังเป็นอีกสัก 1-2 อาทิตย์ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า ตลาดอาจจะยังไม่สามารถขับเคลื่อนไปไหนได้ไกลมากนะคะเราก็เลยให้กรอบค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่นะคะกลยุทธ์ระยะสั้นยังมองเหมือนเดิมนะคะ 1,550 ถ้ายืนอยู่เก็งกำไรต่อนะคะแต่ถ้ายืนไม่ได้อาจจะชะลอพอร์ตเก็งกำไรลงนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นนะคะถือไว้5ตัวนะคะ Major Sepe Stake Home Pro แล้วก็สุภาลัยนะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่ม2ตัวนะคะตัวแรกเลยคือสุภาลัยนะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะเข้าซื้อที่ 25.25 นะคะรอทำกำไร 27 นะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 24.4 นะคะมองในเชิงพื้นฐานแล้วยอดจองโครงการใหม่ตัวสุภาลัยโอเรียนทัลนะคะสุขุมวิท 39 เนี่ยไปได้ดีนะคะในขณะที่ backlog รองรับงบปี 59 ที่จะประกาศนะคะน่าจะเติบโตเกิน 10% นะคะ PE ยังคงต่ำกว่าในอดีตนะคะแล้วก็ yield เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณสัก 5% นะคะสำหรับปันผลนะคะ ก็มองราคาหุ้นยืนได้ดีนะคะมีลุ้น rebound ต่อนะคะก็เข้ามาเก็งกำไรสำหรับศุภาลัยนะคะ ตัวที่2คือ GFPT นะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะให้เข้าซื้อที่ 14.80 บาทนะคะรอทำกำไรที่ 15.50 บาท แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ 14.20 บาทนะคะตัวนี้เรามองคาดการแนวโน้มกำไรในไตรมาสที่4เนี่ยคาดว่าจะดีกว่าที่คาดจากอานิสงส์ของราคาวัตถุดิบนะคะที่อยู่ในระดับต่ำนะคะอีกทั้ง จะมีการแรงเก็งกำไรในเทศกาลตรุษจีนเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้เข้ามาเทรดในระยะสั้นสำหรับตัว GFPT นะคะส่วนตัวอื่นนะคะยังคงถือสถานะต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว IVL นะคะกันกุลนะคะ short sell ตัว RML นะคะ long ตัว EPG นะคะ PSTC มาลีแล้วก็ตัว Home Pro ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ